วิกฤตเวเนซุเอลาเศษซากของมหาอำนาจน้ำมันเกิดอะไรขึ้นนากจะพาไปดู ในอดีตเวเนซุเอลามีแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ในประเทศคิดเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณน้ำมันดิบทั่วโลกทำให้รายได้ของเวเนซุเอลากว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาจากการส่งออกน้ำมันดิบจนกระทั่งปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก รัฐบาลของประธานาธิบดีคาร์ลอส แอนเดรส เปเรสออกนโยบายตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเพื่อให้รัฐบาลเข้าไปควบคุมธุรกิจพลังงานทั้งหมดในประเทศผลที่ได้คือรัฐบาลเวเนซุเอลาร่ำรวยขึ้นแบบสุดๆแต่แทนที่จะให้บริษัทเอกชนที่มีระบบการบริหารที่คล่องตัวกว่ามาบริหารกลายเป็นจากการขายน้ำมันที่รุ่งโรจน์สวนทางกับความสามารถในการบริหารทรัพยากรที่เรี่ยดินปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสิบสาม ราคาน้ำมันสูงขึ้นต่อเนื่องรายได้ของรัฐก็เพิ่มขึ้นอย่างมากรัฐบาลของฮูโก ชาเวสใช้เงินไปกับโครงการประชานิยมจำนวนมากเพื่อเอาใจประชาชนให้คนในประเทศหยุดทำการเกษตรและนำเข้าสินค้าอย่างเดียวรวมถึงการอุ้มค่าน้ำค่าไฟและน้ำมันให้ประชาชนใช้สาธารณูปโภคเหล่านี้ได้ตามใจของทุกอย่างในประเทศถูกจนผิดปกติก็แหมพี่ๆเขารวยจากการขายน้ำมันได้นี่นาชาเวสจากไปด้วยโรคมะเร็งในช่วงที่ราคาน้ำมันอยู่ในระดับสูงที่สุดพอดีจากราคาสูงสุดในปี สองพันสิบสาม อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลภายในเวลาไม่ถึง สาม ปี ราคาน้ำมันดิบลดลงมาทำจุดต่ำสุดที่ ยี่สิบหก ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบหก ราคาขายหายไปลบ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รายได้ของประเทศจึงหายไปมหาศาลเมื่อรายได้ลดลงจากราคาน้ำมันแต่ค่าใช้จ่ายไม่ลดลงเพราะต้องทำประชานิยมรัฐบาลเวเนซุเอลาจึงแก้ปัญหาด้วยการพิมพ์เงินออกมาใช้เพิ่มเองปลายปี สองพันสิบแปด เงินเฟ้อของเวเนซุเอลาขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเปอร์เซ็นต์ ราคาสินค้าในประเทศเพิ่มขึ้นสองเท่าโดยเฉลี่ยทุกๆ สิบเก้า วันทำให้เป็นเรื่องยากที่ชาวเวเนซุเอลาจะซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นได้ เก้าในสิบคนของประชากรไม่สามารถหาอาหารประทังชีพได้กลายเป็นคนยากจนแร้นแค้นขาดแคลนอาหารและยารักษาโรคอย่างหนักซึ่งขณะต้องต่อคิวยาวเหยียดเพื่อขออาหารจากรัฐบาลและบางคนถึงกับต้องจำใจซื้อเนื้อเน่ามาประกอบอาหารหรือดื่มน้ำจากท่อระบายน้ำเสียเพื่อประทังชีวิตกลายเป็นหายนะของชาติจากที่เคยร่ำรวยถึงขีดสุดกลับตกต่ำลงเพราะบริหารเงินและบริหารประเทศอย่างผิดพลาดนั่นเอง